สวัสดีชาวเกาะ คลิปนี้จะพามาดูสงครามตีป้อมกันนะครับ ระหว่างสีน้ำเงินกับสีชมพู ผมจะขอเรียกไอ้เจ้าสิ่งก่อสร้าง ต่างๆเนี่ยว่าป้อมนะครับ นะ มันจะมีหลายๆชื่อนะที่อยู่อาศัยบ้างรังมดบ้างหอยสังบ้าง นะครับ ผมเรียกรวมว่าป้อมทีเดียวเลยนะครับนะทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน นะ โดยที่เนี่ยจะเห็นว่าสีชมพูยึดไปแล้วหนึ่งป้อม นะครับ ส่วนป้อมนี้สีน้ำเงินได้แต่สีชมพูก็ยังไม่ยอม นะครับ คุณจะทำการยึดป้อมได้ ป้อมที่เป็นส่วนกลางหรือจะมีใครเจ้าของแล้วก็ตาม คุณต้องมีพื้นที่มาติดกับป้อมนั้นก่อน ซึ่งพื้นที่ของคุณจะต้องจะมาติดได้ด้วยหอยามพันธมิตรคุณต้องปักหอลงไปนะครับเมื่อหอเสร็จคุณก็สามารถเข้ามาตีป้อมได้ เช่นเดียวกันครับทางสีชมพูเองก็กำลังจะนี่ เขาอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมเขาก็ต้องสร้างปักหอเพิ่ม นะครับ แต่หอยังไม่เสร็จ <laughs> สีน้ำเงินยอมไม่ได้สิครับ เพราะถ้าหอเสร็จ มาติดป้อมนี้ สีชมพูก็ตีป้อมได้เลย นะครับเสียเสียหายหลายแสน นะครับสีน้ำเงินจึงนี่ไม่ยอมครับ พยายามตีนี่ตีเพื่อลดค่าทนทาน คือจะต้องตีเอาทหาร เฝ้าหอออกซะก่อน นะครับเนี่ยมดเขาส่งเข้ามาอยู่ในหอใช่ไหมมาสร้างหอ ก็ต้องตีตีออกให้หมดพอออกหมดแล้วเนี่ยค่าทนทานจะลดครับ ค่าทนทานจะลดแม้เมื่อค่าทนทานเหลือศูนย์ หอแตก นะครับต้องปักใหม่ว่างั้น นะดินเหนียวก็เสียไปฟรีเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าหอนี้จะไม่แตกง่ายๆนะครับและเวลาก็กำลังงวดเข้ามาแล้วเวลานับถอยหลังตลอดเวลานะครับเวลาจะเดินนับถอยหลังตลอดเวลา นะ ตามเวลาจริงทีละหนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวินะครับนับถอยหลังตลอดเวลา นะครับ นั่นหมายความว่าในเวลาอีกสี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสองวินาทีเนี่ยถ้าสีน้ำเงินไม่สามารถ ตี หอให้แตกได้ ทางสีชมพูยึดสำเร็จสีชมพู ตีป้อมต่อครับ นะมดที่ สู้กันที่หอเนี่ยหรือที่ป้อมก็ตาม แค่ เจ็บนะครับไม่ถึงตายอย่างมากก็คือเจ็บสาหัสต้องรักษา ก็ <laughs> ใช้ ค่ารักษาพอสมควรแล้วแต่ว่าคุณส่งมดอะไรมา รวมถึงต้องใช้พลังงานห้าแมงสาบอะใช้แมงสาบห้าตัว เรียบร้อยครับเรียบร้อย ชมพูยึดได้แล้ว ชมพูก็วาร์ปมานี่ นี่วาร์ปมาแล้ววาร์ปมาแล้วนี่อ๋อ ชมพูเล็งนี่ เล็งมาหอยแปดนะครับเล็งมาหอยเลเวลแปดป้อมแปดนะครับ ใครจะมาถึงก่อนรวมถึง ป้อมสี่รังมดสี่เนี่ยจะแตกไหม ดูสิเขาตีไหมหรือเขาจะ อืม ไม่ตีแต่รีบสร้างเพื่อจะได้ มาถึง ป้อมแปดกันก่อนโอ้โหดูไว้นะครับดูแผนไว้ดูแผนกันไว้ นะครับดูแผนกันไว้ อ๋อยังคงตีได้อยู่ครับ แม้ว่าหอจะเสร็จแล้วก็ยังตีได้นะครับนี่นี่ส่งมาตีต่อ นะครับ ก็ กติกาเดิมครับ มดที่เฝ้าหอหลุด ค่าทนทานก็จะค่อยๆลดลงแต่ถ้ามดยังมีเฝ้าหออยู่ก็เนี่ยฮะ ค่าทนทานก็ยังคงเต็มอยู่ นะครับมดเฝ้าหอได้สิบฝูงสิบลัง นะครับ ก็เหนื่อยครับ งานนี้ คือต้องเสียทั้ง ค่ารักษา นะครับแล้วก็เสียแมงสาบ คุณมีสรรพกำลังเท่าไหร่คุณมีเพื่อนเท่าไหร่คุณควรขนมา ยึดให้หมดนะครับ เหนื่อยครับ <laughs> ไอ้สีชมพูก็ต้องส่ง มดมาเฝ้าหอต่อเนื่องแล้วก็ยังต้องส่งมดไปเติมที่หอใหม่ด้วย นะครับ <laughs> ก็ เนี่ยคุณมี เพื่อนมาลงเกาะต้องเยอะๆไว้เห็นไหมเพราะต้องใช้ครับเกิดพลังหมดก็ต้องให้เพื่อนมาเปลี่ยนแทนทันที นะครับแมงสาบหมดอะนะครับก็ต้องให้เพื่อนมาแทนทันที นะวางแผนดีๆใครจะเฝ้าหอ ใครจะ สร้างเพิ่มนะใครจะไปช่วยสร้างนะครับต้องวางแผนดีๆครับ ต่อให้คุณเก่งแค่ไหนพลังหมดที่จบเลย นะครับแมงสาบหมดนะจบเลยครับ หาใครมาเกาะรับรองดุเดือด ดุเดือดอยากบู๊ได้บู๊แน่ครับได้บู๊แน่ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ